สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ครั้งนี้เป็นเนื้อหาพิเศษที่เป็นเรื่องเล่าจากโทนี่ รอบบินนะครับ คืองี้ครับ เรื่องเล่านี้เนี่ยโทนี่เขาเล่าว่ามันเปลี่ยนชีวิตของเขาไปเลย เป็นเรื่องเล่าที่เขาได้แบ่งปันไว้ในงานสัมมนาของเขาเองนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเรื่องของเขากัน ชีวิตของผมถูกสร้างขึ้นมาจากหลากหลายเหตุการณ์ แต่ที่ทรงพลังมากที่สุด คือการที่ใครบางคนทำสิ่งดีๆให้แก่ครอบครัวของเรา ตอนผมอายุ สิบเอ็ด ขวบ พวกเรามีวันขอบคุณพระเจ้าที่ลำบากสุดๆ ไม่มีทั้งเงิน ไม่มีอาหาร พวกเราหิวโหยกันมาก ที่จริงแล้วเรามักจะหาทางได้อะไรกลับมาเสมอ แต่เราไม่มีปัญญาที่จะมีมื้อเย็น มีงานเฉลิมฉลองดีๆ ในวันขอบคุณพระเจ้าอย่างแน่นอน พ่อกับแม่ของผมในตอนนั้นก็ทะเลาะกันอย่างกับหมาแมวเสมอ พวกเขาใช้คำพูดรุนแรงที่ไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ คุณเข้าใจที่ผมพูดไหมครับ แม่ผมตะโกนต่อว่าพ่อเรื่องที่เขาไม่มีปัญญาแม้แต่จะดูแลครอบครัวตัวเอง มันน่ากลัวมากนะ ผมเป็นพี่ชายคนโต มีน้องชาย มีน้องสาวอย่างละหนึ่งคน ผมเลยต้องคอยพยายามปกป้อง ไม่ให้พวกเขาได้ยินสิ่งที่พ่อแม่ทะเลาะกัน แล้วสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น มีเสียงเคาะประตูที่หน้าบ้าน พ่อแม่กำลังตะโกนด่ากันอยู่ ผมที่เป็นพี่คนโตจึงเดินไปเปิดประตู ที่นั่นเอง มีผู้ชายร่างใหญ่ราวกับยักษ์ปักหลั่น คือตอนนั้นผมตัวแค่นิดเดียวน่ะนะ ชายคนนั้นถือกล่องใส่อาหารที่ขนาดใหญ่มาก และข้างๆตัวเขาที่วางอยู่บนพื้น เป็นหม้อสีดำ ข้างในมีไก่งวงที่ยังไม่ได้ปรุงอยู่ในนั้น เขาพูดว่า คุณพ่ออยู่บ้านหรือเปล่าหนู ผมตอบว่า รอสักครู่นะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่มันต้องเป็นของขวัญจากพระเจ้าแน่ๆ สิ่งที่เขานำมาจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง พ่อกับแม่คงจะมีความสุขแน่ๆ มันเหลือเชื่อมาก ผมเลยวิ่งไปหาพ่อ ผมได้ยินเสียงพ่อกำลังตะโกนใส่แม่ในห้องนอนที่ปิดประตูไว้อยู่ ผมพูดกับพ่อ พ่อ พ่อ มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่ประตู เขาตอบว่า แกก็ไปเปิดประตูสิ ผมบอก ผมทำแล้ว พ่อต้องออกไปดูนะ เหมือนเขาเอาของขวัญอะไรมาให้ ไปดูเถอะนะพ่อ พ่อตอบว่า เออ แล้วหันไปตะโกนใส่แม่อีกรอบสุดท้าย ก่อนจะเดินไปที่ประตู ผมไปยืนรอที่นั่น อดใจไม่ไหวที่จะเห็นสีหน้าของพ่อ พอเปิดประตูเห็นผู้ชายยืนอยู่พร้อมกล่องใส่อาหารขนาดใหญ่ แต่เขากลับดูไม่เหมือนคนที่มีความสุขเลย เขากระแทกเสียงตอบกลับไปว่า ฟังนะ พวกเราไม่รับการกุศลจากใครหรอก แล้วพ่อก็พยายามปิดประตูกระแทกใส่หน้าผู้ชายคนนั้น แต่ชายที่ประตูแหย่เท้าขวางประตูไว้ ก่อนที่มันจะปิดลง เขาพูดว่า คุณคุณครับ นี่ไม่ใช่การกุศลหรอกนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังลำบาก และมีใครบางคนที่รู้ว่าคุณก็กำลังลำบาก และพวกเขาอยากให้คุณมีวันขอบคุณพระเจ้าที่น่าอัศจรรย์ ส่วนผมเป็นแค่คนส่งของ ได้โปรดรับสิ่งนี้ไว้เถิดนะครับ พ่อผมตอบ เราไม่รับการกุศล เขาพยายามกระแทกประตูให้ปิดอีกรอบ คราวนี้ผู้ชายคนนั้นใช้ไหล่ขวางประตูเอาไว้ พ่อเลยปิดไม่ได้ พ่อผมยืนจ้องหน้าเขา คุณนึกออกไหม ผู้ชายสองคนที่กำลังอยู่ในโหมดตึงเครียด ขณะที่อีกคนพยายามจะให้ของขวัญ ผมตอนนั้นนะครับ สติแตกไปเลย แล้วผู้ชายคนนั้นก็พูดในสิ่งที่ผมไม่มีวันลืม ที่จริง ผมหวังว่าเขาไม่น่าจะพูดสิ่งนั้นออกมาเลย มันเป็นคำพูดที่บังคับให้พ่อผมรับของขวัญ ระหว่างที่ถือกล่องอยู่ เขามองมาที่ผม แล้วก็มองกลับไปที่พ่อ พร้อมกับพูดว่า อย่าทำให้ครอบครัวของคุณต้องทนทุกข์ทรมาน เพราะอัตตาของตัวคุณเองเลยครับ ตอนนั้นผมรับรู้พลังในตัวพ่อที่ค่อยๆพุ่งพล่านขึ้น แต่เขาติดกับแล้ว ไม่มีทางเลือก คุณเข้าใจไหม พ่อรับอาหารของเขามาแล้วโยนไปที่โต๊ะ จากนั้นก็ปิดประตูใส่หน้าชายคนนั้น ไม่มีคำขอบคุณใดๆ ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ส่วนหนึ่งในตัวผมอยากจะร้องไห้ อีกส่วนก็ถูกบดขยี้ลงไป ผมเห็นอารมณ์พ่อค่อยๆเบาลง จากนั้นก็กลับไปตะโกนใส่แม่อีกรอบ ผมจำได้ว่าวันนั้นผมไม่เข้าใจอะไรเลย ปีแล้วปีเล่าผ่านพ้นไป ผมจึงค่อยๆเข้าใจขึ้นมาทีละนิด เมื่อได้เห็นชีวิตของคนอื่น มันมีชีวิตชีวาเบิกบานจนผมอยากที่จะยิ้มให้ แม้กระทั่งเมื่อคิดถึงของขวัญอันล้ำค่าในครั้งนั้น แต่ตอนนั้นผมไม่อาจยิ้มได้ เพราะมันจะทำให้พ่อโกรธ หลายปีผ่านไป ผมจึงคิดได้ คุณรู้ไหม ชีวิตของเราล้วนเกิดจากการตัดสินใจทั้งนั้น แต่มีเพียงสามการตัดสินใจที่คุณจะทำในทุกขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ และวิธีที่คุณใช้เพื่อสามการตัดสินใจนั้นจะสร้างโชคชะตาให้แก่คุณ การตัดสินใจแรกที่คุณทำทุกเวลา คือคุณกำลังใส่ใจเรื่องอะไรอยู่ ย้ำอีกครั้ง คุณกำลังใส่ใจอะไรอยู่ ผมตระหนักว่าชีวิตของพ่อกับชีวิตของผมนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะเราทำสามการตัดสินใจในวันนั้นแตกต่างกัน พ่อตัดสินใจที่จะใส่ใจในความจริงที่ว่าเขาเลี้ยงดูครอบครัวไม่ได้ คำถามที่สองที่คุณต้องตัดสินใจทุกขณะที่คุณยังมีชีวิต รวมทั้งในตอนนี้ด้วยก็คือ สิ่งที่คุณกำลังใส่ใจนั้น มีความหมายอะไรแก่คุณบ้าง มันมีความหมายอะไร และส่วนสำคัญที่สุดในเรื่องของความหมายคือ ถ้าคุณคิดถึงมัน คุณต้องให้ความหมายแก่มัน และคนส่วนใหญ่ก็เลือกความหมายที่เลวร้ายที่สุดใช่ไหมล่ะครับ ในวันนั้นพ่อของผมเลือกที่จะใส่ใจเรื่องที่เขาไม่อาจเลี้ยงดูครอบครัวได้ ที่ผมรู้ว่าเขาให้ความหมายอะไร นั่นเป็นเพราะเขาประกาศออกมาด้วยเสียงอันดังซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าตัวเองไร้ค่า เพราะไม่สามารถดูแลครอบครัวได้ดีพอ และการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดข้อสุดท้ายที่คุณทำตลอดเวลาที่มีชีวิตอยู่ก็คือ ฉันจะทำอะไรต่อไป ฉันจะทำอะไรต่อไป และผมขอบอกว่า พ่อของผมตัดสินใจที่จะทิ้งครอบครัวไปไม่นานหลังจากเหตุการณ์นั้น ตอนนั้นเป็นเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของผม เป็นประสบการณ์ที่ยับเยินที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้สึกมา ถึงตอนนี้มันจะผ่านมาหลายปีแล้ว ตัวผมก็ไม่ได้รู้สึกแบบเดิมอีกแล้ว สามปีก่อน พ่อเพิ่งเสียชีวิต ตอนนั้นผมไม่ได้เจ็บปวดนัก ครอบครัวของเราก็ไม่ได้เจ็บปวดนัก ผมแค่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทิ้งเราไป ผมรักเขามาก และชีวิตผมก็แตกต่างจากพ่อมากด้วย ผมเป็นคนเดียวที่ไปร่วมงานศพของเขา คนอื่นในครอบครัวไม่มีใครไปเลย ไม่มีใครอยากมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ พ่อเสียชีวิตลำพังด้วยโรคที่เรียกว่าโรคเนื้อเยื่อเกี่ยวพันผสม มันเป็นชื่อเรียกของโรคภูมิแพ้ตัวเองแบบหนึ่ง และผมต้องบอกคุณเลยนะ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เขาได้รับบทเรียนเรียบร้อยแล้ว เพราะตอนที่ผมไปหาเขา เขามองมาที่ผมแล้วพูดว่า ลูกเอ้ย พ่อมันเลว พ่อไม่ได้ข้องเกี่ยวกับใครเลย แล้วดูสิ พ่อกำลังจะตายด้วยโรคอะไร ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ วันนั้นเองผมเลือกการตัดสินใจสามอย่าง ผมเลือกที่จะใส่ใจในความจริงที่ว่า ในวันนั้นมันมีอาหาร ผมชอบแนวคิดที่ได้รับมาในวันนั้น สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของผมก็คือ ความหมายในเรื่องของการเอื้ออาทรจากคนแปลกหน้า และถ้าคนแปลกหน้ายังเอื้ออาทรแก่ทั้งผมและครอบครัว ผมเลยตัดสินใจที่จะเอื้ออาทรแก่คนแปลกหน้าคืนบ้าง และนั่นได้เปลี่ยนชีวิตของผมไปอย่างสิ้นเชิง ผมให้คำมั่นกับตัวเอง สักวันผมจะไปให้ดีพอจนสามารถมอบสิ่งเหล่านี้ให้แก่ครอบครัวอื่นบ้าง เหมือนที่เขาคนนั้นทำให้แก่ผม และผมไม่ได้รีรอที่จะให้ตัวเองมั่งคั่งก่อนหรืออะไรแบบนั้น ผมทำมันในครั้งแรกตอนอายุ สิบเจ็ด ปี ผมจำตอนอายุ สิบเจ็ด ได้ ผมมีรถเป็นของตัวเอง มีเงินนิดหน่อย และตัดสินใจที่จะไปซื้อของที่เบิกบานที่สุดในชีวิตช่วงนั้น ผมจะซื้อของให้สองครอบครัวในวันขอบคุณพระเจ้า ผมจะทำเหมือนกับที่บางครอบครัวได้ทำให้ผมเมื่อหลายปีก่อน มันเป็นประสบการณ์ที่อิ่มอกอิ่มใจที่สุดของผม ผมไปหยิบตะกร้ามาสองใบ เดินไปหาผู้จัดการของร้าน เล่าสิ่งที่ผมกำลังจะทำ และผมขอส่วนลดพิเศษจากเขา เพื่อที่เขาจะได้กลายเป็นหุ้นส่วนของผมด้วย รู้ไหม หมอนั่นแม่งให้ส่วนลดผมแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้น แต่ก็โอเคอะนะ ผมได้ของทุกอย่างครบถ้วนสองชุด ที่ผมต้องการก็คือให้พวกเขาได้มีของกินเพียงพอสัก สองถึงสาม วัน เป็นของขวัญที่น่าเหลือเชื่อ แล้วผมก็โทรไปที่โบสถ์ที่อยู่แถวแถวบาโรแล้วบอกว่า ผมอยากจะช่วยเหลือบางครอบครัวที่อาจจะหยิ่งเกินกว่าที่จะมาขออาหารที่โบสถ์ บางทีพวกเขาอาจกำลังทุกข์ยากอยู่ คุณพอจะแนะนำบางครอบครัวเหล่านั้นให้ผมได้บ้างไหมครับ แล้วทางโบสถ์ก็บอกผมมาสองครอบครัว ต่อมาผมก็เขียนโน้ตเพราะคิดว่า เอางี้ดีกว่า ผมเลือกที่จะใส่กางเกงยีนเก่าๆ เสื้อยืดเก่าๆ ผมจะไปส่งของแต่ก็ไม่อยากให้เขารับรู้ว่าผมเป็นใคร ผมแค่อยากจะเห็นสีหน้าของพวกเขา ผมจะไปที่นั่นแบบเด็กส่งของซึ่งง่ายมาก เพราะผมก็เหมือนเด็กส่งของอยู่แล้ว ผมเขียนโน้ตติดไปด้วย เพราะผมไม่อยากให้เขาอารมณ์เสียเหมือนที่พ่อผมเป็น ในโน้ตนั้นเขียนไว้ว่า นี่คือของขวัญจากเพื่อน ได้โปรดรับรู้ไว้ว่าคุณมีคนที่รัก ผมอยากให้คุณมีวันขอบคุณพระเจ้าที่ยอดเยี่ยม คุณสมควรได้รับมัน ได้โปรดรับของขวัญนนี้เอาไว้ด้วย จากนั้นผมก็ลงท้ายประโยคด้วยคำว่า หากมันเป็นไปได้ในวันหนึ่งวันใดข้างหน้า แล้วคุณไปได้ด้วยดี โปรดทำสิ่งนี้แก่ครอบครัวอื่นด้วยการส่งต่อของขวัญกันบ้าง ผมจบข้อความไว้ว่าด้วยความรักจากเพื่อนคนหนึ่ง แล้วผมก็นึกได้ว่าผมกำลังจะไปในพื้นที่ที่มีคนละตินอยู่เยอะ แล้วผมก็พูดภาษาสเปนไม่ได้ซะด้วย เลยคิดว่าจะให้เพื่อนช่วยเขียนภาษาสเปนไว้ด้านหลังโน้ต หากถึงเวลาจำเป็นจะต้องใช้ แล้วผมก็ทำแบบนั้น ต่อมาผมยืมรถตู้เก่าๆมาจากเพื่อน ต้องใช้พื้นที่สักหน่อยในการวางสิ่งของต่างๆ แล้วผมก็ขับรถไปที่บ้านหลังแรก และมันไม่ใช่สิ่งที่ผมคาดคิดว่าจะได้เจอเลย มันเป็นมากกว่านั้น เมื่อผมไปถึงบ้าน ผมหิ้วถุงไปสองใบ เคาะประตู เมื่อประตูเปิดออก มีผู้หญิงความสูงไม่มากจ้องมองมาที่ผม ผมพูดขึ้นว่า หวัดดีครับ ผมพูดด้วยความซื่อตรงที่สุด เธอพูดภาษาอังกฤษพอได้ เมื่อเห็นอาหารเธอก็ร้องกรี๊ดเลย ที่จริง ผู้หญิงคนนี้มีสามีและลูกๆอีกห้าคน สิ่งที่ผมไม่รู้ก็คือ สามีของเธอเพิ่งจะทิ้งเธอไปเมื่อสามวันก่อน ในตอนนั้นเธอไม่มีทั้งเงิน ไม่มีกระทั่งอาหารให้แก่ลูกทั้งห้าคน แล้วจู่ๆผมก็โผล่มา พร้อมถุงอาหาร เธอกระชากดึงคอผมทำท่าราวกับกำลังจะจูบ ผมเลยบอกว่าไม่ไม่ไม่ใช่ผมครับ ผมแค่เด็กส่งของ เธอฟังผมไม่เข้าใจสักคำ ผมเลยหยิบโน้ตออกจากกระเป๋าเสื้อส่งให้เธอ โดยพลิกด้านหลังให้เธออ่าน เธออ่านภาษาสเปน แล้วเริ่มร้องไห้ แล้วเธอก็พยายามจะเข้ามาจูบผมอีกรอบ ไม่ไม่ผมแค่เด็กส่งของ ผมพูดอีกครั้ง แล้วเธอก็เอ่ยขึ้นมาว่า ไม่ไม่ใช่ นี่คือของขวัญจากพระเจ้า ของขวัญจากพระเจ้า คราวนี้เป็นผมเองที่พยายามจะไม่ร้องไห้ จะพูดยังไงดีล่ะครับ ผมพยายามยิ้มควบคุมตัวเอง แต่จริงๆแล้วผมอยากร้องไห้ แล้วเธอก็ชี้ไป ที่จริงมันไม่ใช่บ้านหลังใหญ่นัก มันเป็นเหมือนห้องห้องหนึ่งมากกว่า เธอชี้ไปเพื่อบอกให้ผมเอาของไปวางไว้ ผมเลยเข้าไปและกำลังจะวางของ จากนั้นผมก็ได้ยินเสียงร้องดัง ทันใดนั้นเด็กสองคนก็กระโจนใส่ขาผมทั้งสองข้าง เด็กน้อยสองคนกอดขาผมไว้อย่างแนบแน่น พอพวกเขาเห็นอาหาร พวกเขาคลั่งไปเลย สิ่งที่เคยเป็นพายฟักทองก่อนหน้านั้นหายไปในพริบตา ผมพูด ออกมาข้างนอกกับผมสิ มาข้างนอกกัน พวกเขาก็เลยออกมาช่วยผมขนของเข้าไปในบ้าน ผมบอกเลยนะ มันไม่สามารถที่จะอธิบายความรู้สึกได้ มันทั้งตื้นตัน มันสนุก มันน่าหลงไหล มันคือความรัก เหมือนว่าพวกเขาในตอนนั้นเป็นน้องๆของผมเอง พวกเราหัวเราะกัน ทุกอย่างสว่างไสวไปหมด แล้วรู้ไหม พอผมทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ถึงเวลาที่จะต้องไปต่อแล้ว แต่ผมกลับไม่อยากไป พวกเขาก็ไม่อยากให้ผมไป มีหนูน้อยคนหนึ่งเกาะขาผมไว้ไม่ยอมให้ไป เขามองผมแล้วก็กอดไว้แบบนั้น แต่ยังไงผมก็ต้องไปส่งของต่ออีกที่หนึ่งอยู่ดี ผมหันไปหาผู้หญิงคนนั้นบอกว่า ผมต้องไปแล้ว ภาษาสเปนซึ่งผมไม่เข้าใจ แต่รับรู้ได้ว่าน่าจะหมายถึงคำว่าโอเค ผมกำลังจะออกไป เธอก็จับแขนผมเอาไว้ น้ำตาเธอเริ่มไหล ผมอยากจะพูดว่าสุขสันต์วันขอบคุณพระเจ้า แต่เพราะผมไม่รู้ภาษาสเปน ผมเลยพูดว่า Feliz Navidad ซึ่งแปลว่าสุขสันต์วันคริสต์มาสในภาษาสเปน ผมคิดว่าถึงมันจะไม่ใช่แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงมากๆ จากที่เธอกำลังร้องไห้ เธอเลยเปลี่ยนเป็นหัวเราะออกมาแทน เธอดึงผมเข้าไปกอด เด็กๆทุกคนเข้ามากอด ผมเดินจากมา พวกเขายืนส่งผมที่ระเบียง ผมกลับไปที่รถตู้คันเดิมแล้วขับออกไป ระหว่างกลับรถผมเฝ้าดูที่กระจกข้างรับรู้อารมณ์ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาในร่างกายตัวเอง ที่กระจกข้างนั้นผมเห็นแม่กำลังยืนกับลูกๆทุกคนร่ำไห้และยิ้มกว้าง แล้วผมก็เก็บความรู้สึกไว้ไม่ไหวอีกต่อไป ผมจอดรถข้างทาง ร่ำไห้อย่างควบคุมไม่ได้ ผมจำได้ชัดเจนมาก มันงดงาม ว่าแต่ ทำไมมันถึงทำให้ผมร้องไห้ ทำไมผมถึงได้มีอารมณ์ร่วมในเรื่องนี้อย่างมากมาย แล้วผมก็เข้าใจ ผมตระหนักได้ในตอนนั้น ในวันที่เลวร้ายที่สุดของผม วันที่พ่อทิ้งพวกเราไป บางทีนั่นอาจเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของผม เพราะว่าหากผมไม่ได้มีประสบการณ์ในวันนั้น ผมคงไม่ได้มาอยู่ที่นี่ในตอนนี้ และเป็นเพราะเหตุการณ์ในครั้งนั้น ผมจึงได้ใช้ชีวิต ผมมีความปรารถนา มีแรงกระตุ้น มีความต้องการที่จะมอบสิ่งนี้ให้แก่เขา ดังนั้นผมจึงตระหนักว่า วันที่เลวร้ายที่สุด คือวันที่ดีที่สุด มันคือของขวัญจากพระเจ้า ของขวัญจะไม่มีเลย หากเขายังคงอยู่กับเรา มีเพลงคันทรีเก่าๆเพลงหนึ่งกล่าวว่า ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ตอบรับคำอธิษฐาน เนื้อหาเกี่ยวกับผู้ชายที่พบว่าคำอธิษฐานที่ไม่สำลิดผลของเขา ที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังก็ด้วยสาเหตุสองข้อ หนึ่ง ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต จงคิดให้ออกว่า วันที่เลวร้ายที่สุดของคุณ เป็นวันที่ดีที่สุดได้อย่างไร หากคุณคิดได้มันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง และเมื่อคุณค้นหา คุณจะพบความหมายลึกๆที่ซ่อนอยู่ มันมีบางอย่างที่คุณจะไม่ได้มา หากไม่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น เหตุผลข้อที่สอง ผมขอเลือกวิญญาณพวกคุณ ไม่ใช่เพื่อทำเงิน ไม่ใช่เพื่อทำธุรกิจของคุณ ผมขอเลือกวิญญาณให้คุณได้ลงมือทำในสิ่งที่จะสร้างความแตกต่าง ผมอยากให้คุณเลือกตัวคุณเองเพื่อตัวคุณด้วย และถ้าคุณได้ทำอะไรสักสองสามอย่าง คุณจะสามารถเอาชนะใจตัวเองได้ และมันจะเป็นพิธีกรรมที่สามารถเปลี่ยนชีวิต ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณได้เคยทำมาในชีวิต มันเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ทั้งนั้น อีกไม่นานก็จะถึงวันขอบคุณพระเจ้าแล้ว รู้ไหมพวกเรายังทำอยู่เลย จากที่ตอนนั้นผมเริ่มต้นด้วยสองครอบครัว ปีถัดมาผมสามารถทำได้สี่ครอบครัว และผมตั้งใจจะทำสองเท่าไปเรื่อยๆ ปีต่อมาก็กลายเป็นแปด ซึ่งมีอะไรจะต้องทำมากมาย แต่ผมไม่ยอมบอกใครเลย ผมไม่ได้อยากเป็นที่รู้จัก ผมทำเพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่พอผ่านไปสักพัก ผมคิดว่าถ้ามีคนมาช่วยก็คงจะดี เลยรวบรวมเพื่อนๆ แทนที่จะไปกินไก่งวงกันเฉยๆ พวกเราออกไปมอบสิ่งดีๆกันดีกว่า ไปหาตะกร้ามาใส่อาหารดีๆให้แก่ผู้คน แล้วหลังจากทำงานเสร็จ เราค่อยกลับมากินดินเนอร์มื้อใหญ่กันก็ได้ แล้วก็แบ่งปันสิ่งที่เราควรจะขอบคุณ แล้วเราก็เริ่มทำมัน ต่อมามันเลยกลายเป็นพิธีกรรมและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ผมเลยสร้างบริษัทเพื่อการนี้ขึ้นมา ให้พนักงานของผมได้มีส่วนร่วม และในที่สุดผมก็ก่อตั้งมูลนิธิขึ้นมา ปีที่เพิ่งผ่านมาเราช่วยให้ผู้คนเป็นล้านได้มีอาหารดีๆทานในเก้าประเทศทั่วโลกในวันคริสต์มาสและในวันขอบคุณพระเจ้า ผมไม่ได้เล่าเรื่องนี้เพราะอยากจะรับสมัครใคร หรือให้คุณมาช่วยงาน คุณจะบริจาคเงินก็ได้ แต่จะดีกว่าถ้าคุณเป็นคนออกไปส่งอาหารเอง ผมจะบอกว่ามันยอดเยี่ยมกว่าการให้เงินมาอย่างง่ายๆ ยังไงก็ตามในเวลาที่คุณได้ไปอยู่ในสถานที่นั้น มันจะเปลี่ยนคุณ เมื่อคุณได้ออกไปส่งของเอง มันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณอย่างแน่นอน เอาละครับ เรื่องเล่าของโทนี่ โรบินก็จบลงตรงนี้ หวังว่าคงจะให้อะไรบางอย่างแก่คุณนะครับ ฟังแล้วคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหามาเล่าให้ฟังกันอีกเรื่อยๆ ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณและสวัสดีนะครับ